ที่ไวเครนไบโอเช็กรุ๊ปเรามีประสบการณ์และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและจุลินทรีย์มามากกว่า30ตปีเราได้พบว่าการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนั้นมักจะมีการใช้สารเคมีที่ส่งผลให้ตกค้างในดินและสิ่งแวดล้อมอย่างีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยเหตุนี้ แบรนด์ p ู u t o Products จึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไบโอกรีนเม็ดปรับดินที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมสภาพอย่าง,ย,างยั่งยืนเพราะเราเชื่อว่าเมื่อดินดีรากจะยินได้ซึ่ง p r u t o Bio Green ได้ทำการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชช้นหนาเพื่อยืนยันถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัย สภาพดินใช้งานง่ายเพียง2เม็ดลงในดินและปลดก็สามารถฟื้นฟู ool, ปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดินและปลรับปรุงสภาพดินได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานหลายเดือนทั้งผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นต้นทุนปุ๋ยยาและแรงงานที่ลดลง <im> ได้สร้างรอยยิ้มให้กับเขาเหานี้ ทั้งในประเทศและอีกหลายประเทศทั่วโลกและเสียงของเขาเหล่านี้จากทีวานะมันเป็นเฟซมันจะตายไหมแต่โดยรวมมันไม่ตายทั้งหมดหมดเลยอยู่หมดเลยพอในฝังผู้ตก็เริ่มดีขึ้นของดีก็ต้องบอกต่อครับจากเหลืองไม่มีใบไม่แตกันจอแตกใบดีขึ้นพัฒนาดีขึ้นพอฝังผู้โตไปคือมันช่วยเลยใครมาก็บอกพอดจากเจ็ดร้อยอ่ะก็ฟื้นมาประมาณห้าร้อย สว้าถ้าเอามาดินจะดีขึ้นตั้งก่อมาทดลองเล่ทดลองชายตัวเองเดีขึ้นชายมาเรื่อยๆตังเกตได้เลยนะตรงไหนที่เราฟังพวกมันก็นไปดูนะที่ที่หลุมปังนะมันจะพองมาเลยชายผูโตแล้วดูใบมันเขียวขึ้นอนะ่ะเนี่ยเคนนี้มันทำซ่าจะตายจะตายเดียมันไม่ตายอ่า <c oughs> น่ารอดแล้ว <c oughs> รอดมา,โอ,โ,าดโอ้โหปีเธอแล้วดกเออปีเธอแล้วดกด้วยดกด้วอร่อยอร่อยด้วยอ่าเดี๋ยวดูกว่านี้นะเราไปก่อนแลนะ ปีที่แล้วมันไม่ดกเหมือนนี้นะแต่ปีนี้มันดกแล้วต้นมันก็สมบูรณ์เลยนะตั้งแต่ฝังปูันนี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะฝังปูโตใช่ไหมอ่าปูโตแล้วก็ฝังปูโตแล้วมันมันดูดีกว่าเมื่กอก่อนเพราะว่าโดยรวมอ่ะปีนี้ทุเรียนดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะอ๋อใช่เยอะสิ่งของเขาเรามีเป็นเครื่งองยืนยันถึงความสําเร็จที่เราได้สร้างร่วมกันเพราะเราเชื่อว่า เมื่อดินดีรากยินได้ต้นไม้ก็ชื่นบานชาวบ้านก็ชื่นใจ